คุณเห็นไหม ตอนเรายังไม่เชื่อพระเยซูคริสต์เราทำไม เราทำไมครับ โอ้ย ชื่อเราไม่ไหวเลยแต่เมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์ปุ๊บเปลี่ยนแปลงไหมเปลี่ยนแปลงเลย ชื่อของเราล้วนแต่มีความหมายทั้งสิ้นอันนี้คือเงา ยาโคบเมื่อรับการเปลี่ยนแปลงจากพระคริสต์จากพระเจ้าชีวิตเขาเปลี่ยนเลยนะ เปลี่ยนเลย จากหลอกลวงนะต่อไปเขาไม่มีการหลอกอีกต่อไปแล้ว ไม่มีการหลอกอีกต่อไปแล้ว สุดท้ายทำไมยาโคบตอนแรกมีแต่ทำไม หลอกคนอื่น ใช่ไหมใช่ สุดท้ายพระเจ้าก็ใช้ทำไม คนร้ายกับมันหลอกมันใคร ลาบัน เจอลาบันเสร็จยังไม่เท่าไหร่เจอใครอีก เจอใครอีก ยาโคบโกหกพ่อไหม โกหกพ่อไหม สุดท้ายทำไม กงกรรมกงเกวียน เขาถูกลูกสิบคนรวมหัวกันโกหกเขาเรื่องโยเซฟ เห็นไหม ลูกสิบคนอ่ะจับโยเซฟลงเงินบ่อสิบคนรวมหัวกันโกหกเขา คุณเห็นไหมครับดังนั้นผมก็เตือนสติลูกหลานคนที่เป็นลูกทั้งหลายอย่าโกหกพ่อแม่คุณโกหกพ่อแม่มาไหร่นะสิบเท่าหมวยลูก เวรกรรมมีจริง นะเรื่องพระเยซูนี่คุณทำเนี่ยเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าวันหนึ่งคุณรับผล ลูกคุณทำไม สิบคนรวมกันหัวหลอกคุณ นั้นคนเป็นพ่อแม่ต้องระวังดีๆนะครับโอเค นี่ทบทวนอยู่นะยังไม่จบเด้อเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเรียนต่อพรุ่งนี้นะครับเรื่องเงา ยาโคบเป็นเงาของพระคริสต์นะครับโอเค เดี๋ยวทักทายพี่น้องก่อนได้ไหมครับ โอ้วันนี้พี่น้องจากสปป.ลาวมาเยอะเลยสวัสดีครับแม่สินพรแม่สินพรสวัสดีครับไอ้ไรอยู่นี่เด้อ สวัสดีต้อมต้อม ต้อมแฟนไอ้เบน ท้องยังวะสวัสดีนะครับสวัสดีครับพี่ยุ้ยเวนเยี่ยมนะครับทวีเออ อรุณศรีใครครับ ไพลินมาดูด้วยเออสวัสดีครับพี่มงคลพี่ดาตกลงจะมา เนี่ยแกจะมาสิงห์บุรีอะ เนาะ มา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 เด้อพี่มงคลคุยดีๆแล้วบอกผมด่วนสวัสดีครับพี่ล่าพี่จินเจอกันนะครับพี่พรสุดาเล็กน้อยเจพี่เจดีนะไอ้ปูมาด้วยปอสาไอ้ทัศน์เออพี่เพชรศิริสวัสดีครับ พี่เจนะครับ ครูการนะครับอาจารย์จิตพี่ชโยพี่วิยุทธมาหมดเลยพี่อ้อมพิรุธนะครับ อืม โอเคเดี๋ยวทักทายพี่น้องนิดนึงครับพี่น้องให้ให้พี่น้องทักทายก่อน เป็นไรปื๊ด อ่าพี่น้องดูครับที่ทักทายมาจากพี่น้องทาง YouTube นะครับ เดี๋ยวทักทายพี่น้องก่อนนะครับ นี่ ทักทายพี่น้องก่อนนะครับ เอาทำไงดีวะหวน นี่มาละ อ่าทักทายพี่น้องก่อนนะครับรัตนาบารมีสวัสดีครับ พี่อ้อยสวัสดีครับ จาอะไรสวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี จากเกาหลีใต้ สวัสดีครับพี่เป็นบอลคุณหวานปานคำคุณสมจิตสวัสดีครับพี่นาพี่พีท อ่าพี่สุภาสิทธิ์นะครับฟกงมทวสิบห้าคุณคืออะไรอ่ะฟกง ฝฝกง ไฟ ไฟฝอนี่ย่อมาจากอะไรอ่ะ ไฟ
ฝ่ายการงาน
ไฟการงานมทว มุ่ง มุ่ง
มุ่งทัพบก
มุ่งทัพบก มุ่งทำบริการไม่รู้อะไรสวัสดีครับเราจะลาหูอันนี้ก็ลาหูสวัสดีครับเดชา นี่ก็สิ คุณไกด์ วาสนาสองสวัสดีค่ะจากเยอรมันโอเค วันนี้ก็มีเท่านี้ อาพี่มงคลนะครับจะมาเปล่าช่วยแจ้งเลยนะครับสวัสดีครับแม่แม่สิพรเจอกันเดือนเมษายนนะครับ